อ่ะเริ่มต้นเข้ามาครับพี่น้องบาดนี้
โอ้ยพี่น้อง หมานข้างทางเลยจ้ะพี่น้อง
หมานแล้วข้างทางครับผมเห็ดปวกเห็ดปวกฟานเห็ดปวกไฟพี่น้อง
โอ้ยเอาแต่ได้จีบดอกงามๆงามๆนะ มันเรียนจิเตะ จ้ะ งาม
ขาขาวจนพูน <laughs> มันเปื่อไปอู้เหงาขาใหญ่แห้ง
นี่หมด หมดเอียงเลย
ครับ
หลอดหนึ่งอ่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมชมแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้าพิกัดวันนี้เขาก็มาป่าบ้านน้องเมกเนาะ
แม่นครับผม
ตำบลห้วยขามอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าหลังจากเขาบ่ได้พอกันเมื่อนึงเนาะจ้าวันนี้กะ ไปเดินไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าว่าเขาสิได้สีมานบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผมมื้อนี้ก็จักสิไปหอดไสครับผม ไปจนกว่าสิมานะครับผม ไปครับผม อ่าเริ่มต้นเข้ามาครับพี่น้องบาดนี้
โอ้ยพี่น้อง หมานข้างทางเลยจ้ะพี่น้อง
หมานแล้วข้างทางครับผม เห็ดปวกฟาน
เมื่อกี้แนมเห็นค่ะขี่รถ เอาเลยบ่
เอาเลยกิ๊ก
ไอ้
เห็ดปวกฟานเห็ดปวกไฟพี่น้อง
โอ้ยเอาแต่ได้จีบดอกงามงามได้โอ้ย ข้างทางเมื่อกี้ตบหลังพอกิ๊กเลยจอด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  <laughs> เห็ดปวกขันตาบ่ฝาดวะ แม่นดีหน่อยเนาะ
แม่นครับ
พอคิดว่าแม่นบ่หรอวะเดี๋ยวลุกมาเบิ่ง โอ้ยท้องขาวจนพูนไอ้ ดอกหน่อยเพิ่นเป็นจังไหนนี่ ฝนตกดีหลายเนาะ
นี่ดิอะไรบ่นี่
ได้บ่
ขางามๆเพิ่น
ได้บ่เนาะ ได้อยู่จ้ะค่ะเพิ่น จะเอาเมีดพอกิ๊กมานำ ฮึเขียดติเต้นออก ได้บ่ บ่ได้ละอายเป็นเชื่อ
ฝนตกดีหลายครับผมเห็ดกะ ขาเน่าแน่
หอยเขาเจ้าเอาอยู่เมื่อวานนี่ได้จังไหนได้จังเป็น หมดลิ้นจิเตะมีหมดลิ้นนำดิ ปุ่นนะ จังได้ละดอกไหนคือมีหมดลิ้นหลายแท้ ปุ่นนะ
กินแล้วก็คอยเอามือไปเอา
เอ้ยหมดพี่น้องหมดลิ้นหมดตอดเป็นนะคะ ขีดออกมาเนาะ
แม่น
เพื่อความปลอดภัยของคนเก็บ <laughs> งามอยู่จ้ะ
คนที่ข้างในมันคิกจูมเพิ่น
โอ้อ่านมันที่ละค่ะ
อืมเนาะ
ยังไงก็อยู่เป็นแพงจังสิ ถอดเอาเลยจ้ะ
ที่ฟังผมก็มีดิ
จ้าไปฟังเวียนจ้ะ จ้ะ
อุ้ยดอกนี้งามเนาะ ขาอวบให้ครับผมมือ
อืม ดอกใหญ่ดอกอะไร
ดูดอกข้างในครับ
มันข้างในแม่นอยู่บ่เห็นแต่ท้อง
นี่ก็แม่น เห็นแต่ท้องเพิ่น
อืม จ้ะ
นั่นดอกจูมแม่นบ่
ไหน
นั่นข้างใหม่ทั้งในเห็นบ่ ทั้งเทิง
พี่บ่
แม่น อาจสิบ่เห็นปานใดเด้อครับผม นั่นน่ะ เป็นจูมเพิ่นครับผม น่า ใครอีกเมื่อกี้เห็นอยู่ไส
พี่ ดอกนึง หมู่บ้านนี่มาตะบุญสังฆทานว่าสิพาพวกกีออกมา เลาะเบิ่งอยู่ค่ะ โอ้ยปวกกินเบิดไอ้ ฝนผัดเท่งลงมาบักยางขากหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ตกอยู่เบิดมือตกห้ามหมอลำมันผมว่า จ้ะ
ว่าสิขึ้นเขาแล้วครับผมเห็นข้างทางก่อนก็เลยแวะเก็บก่อนครับผม
จ้ะ
ก็เป็นหมู่แรกแหกหมานของมื้อนี้ครับผม น่า น่าโอ้งามครับผม
ดอกงามๆเลยจ้ะ
เขาท่าเอ้าหามึงอีกครับผมไปเรื่อยๆจนใช่โอ้ดอกงามๆครับผมเห็ดกอแดง
ไป
สิรอปลาลางก่อนครับผมมื้อนี้
อ๋อจริงๆ
เปิดออกจริงๆ
งาม
งามอยู่เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นเด้อครับผมพอแยะๆแยะๆนี่แหละครับผม
โอ้ยฝนดีเมื่อคืนตกเบิดมื้อโอ้เบิดคืนเออ
เมื่อคืนตกบนมือ
ตกเบิดคืน อืมดอกนี้สงสัยผู้มาก่อนเพิ่นตีหลุมเตี่ย จ้ะ เห็ดผึ่งน้ำอ้อยดอกนี่คือสิเสพแฮะ พุ่นนะ อืมครับเบิ่งขายจ้ะเอาเลยบาท
เอาเลยจ้ะ โหกแห้งเข้าไปนำบ่ได้
สถานที่ขับแคบบ่
อ้าวดอกงามๆอยู่ครับ
จ้ะ ผึ้งขาลายจ้ะ
ขาลายก็ออกห่างๆครับผม
อีกดอกนึง
เพราะว่าฝนเพิ่นเล่นหลายครับ อ้าว
อืม
ดอกงามเนาะดอก
เบิ่งเบิ่งขาอ้วมเนี่ยจ้ะ มันขาวอยู่อันนี้
อุ้ยบ่แม่น
หอยบ่แม่น
เฮ็ดละโงกเก๊ก
เห็นละโงกเจ๊ก บ่เคยกินอ้ายเนาะ
แม่นครับ
บ่เอาเด้อจ้า
นี่คือของแท้บัด
รุ่นนี้จังแม่นบ่
แม่น ท้องเหลืองอยู่ครับผม
จ้ะ
พูนอีกดอกหนึ่งครับ อากาศมันก็ครึ้ม ฝนเป็นยางอยู่พี่น้อง ว่าเป็นหมอกว่าแมนยางฝนเด้อครับ
ฝน บ่ถึงแห้งก็ดีแล้วอ้ายเอ้ย จ้ะ ลิปสติก บริเวณสีแดงสีส้ม
ลิปสติกสมบ่
สีส้ม
โอ้แต่ว่าดอกหนึ่งเนาะ
นี่เลย
สุดยอดแห่งครับอัน
หลอดหนึ่งอ่ะ หลอดหนึ่งเข่งเข่ง
ดอกใหญ่แห่งครับ
แกงได้หลายอ่ะ
แกงในลายบ่
แม่นติล่ะ ดอกใหญ่เลย
ดอกใหญ่ครับผม
ก็ลอยออกเรื่อยๆเนาะจนได้บานเนาะ จ้ะ น้องดำจ้ะ
ใส่ละคือเหมือดแทะ
นี่ดี
โอ้
น้องดำกับเหมือดแน่ละเนาะก็ยังมาเพิ่นดำ
โอ้ น้ องดำเนาะ
แม่นจ้ะ
สมซื่อเพิ่นล่ะครับ
ได้ว่าดอกงาม
เขาก็บรรยากาศคืออย่างนี้ครับผม
นี่นี่นี่ค่ะ
โอ้ปัดออกให้ได้เด้อคือจังเสี้ยงงาม
งามแล้วเนาะแต่ว่า
หุ่นอู้ยเหงาขาใหญ่แฮง
มีหมด หมดเอียงบ่นี่ กกขาใหญ่มากบ่
<laughs>
นี่อีก
อวบๆเนี่ยมันเป็นแต่แสบตัวครับ
นี่ใจโค้งอีกเด้
เฮ้ย
จะโคมมาที่ละน้ำเนี่ยนะ
น้ำยังนั่นนี่
น้ำอันนั้นมันสิใจมือเมียสตีน้ำอัน
โอ้
น้ำอีหยังก็ละ
บ่แหลมบ่ยาวบ่แหลมคือยังมีดดอก
เครือเครื่องเครือเครื่อง อุ้ยบ่แลมก็เจ็บหย่อนอยู่เด้อจ้า นี่มันตัวละ
แม่นเฮ็ดกอบ่
อืม
พ่อบ่เคยเก็บนะครับผม
พ่วงขางกันที่เราเก็บปกติเนี่ย
นอกคนครับผมทางในก็มี นี่ทางนอกนี่ครับผมเปิดออกมาเลยคือขาขาวจนพูน เปิดออกไปดีๆเปิดออกไป
อุ้ยคือหกแห้งแท้
เปิดออกให้มันเห็นเห็นชัดๆเพราะว่าย่านมีสิ่งแปลกปลอมนะครับผม
บ่
แม่น
ก็ยานมีสิ่งแปลกปลอมแต่ว่าบ่อยากเปิด
บ่ เอาเก็บเก็บปัด
นั่นเห็นบ่มดอีหยัง อุ้ยขา จ้ะ
อืม พ่อได้เล่มน้ำเพิ่นนี่แหละครับผม
อืมขาหยาวตัวละ มดมด อืมแต่ขาหยาวๆไอ้ก็แดงผม
เป็นจังไดเพิ่นนี่
เอ้ย แดงอยู่ไอ้ท้องก็ขาวอยู่
แต่แห่งนี้แมงซิมเนาะเพราะว่าช่วงฝนตกนี่แมงไหม้มากินเห็ดเลยครับผมเพราะว่าเพิ่น
จ้ะ
มานอนกินเลยครับ ไปไกลบ่ได้
ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ของเพิ่นเนาะเพิ่นกินเห็ดเป็นอาหารเนาะอ้ายเอ้ย
แม่น
ซ้ำเขากินข้าวล่ะ
เนาะ
แม่นไม่ต้องสงสัยเลย
อืม
นี่เหลือซ้ำนี่
โอ้เด้อ
อันนี้จงไว้เพิ่นกินผีร้ายอยู่ มันสิเต็มตาหย่อนเห็ดใหญ่พี่อ้ายโอ้ยดอกใหญ่ค่ะ
พูดดอกนั่นก็มี
เออดอกนี้ก่อนเอาสองดอกนี้ก่อน
โอ้ย
เบิ่งดิดอกนี้แกงอิ่มเลยดอกเดียวนี่
บ่ได้ เนาะพูดนะครับ มาคักกระดอกกระเดือแท้ครับผม
อ่า เมื่อวานเนี่ยเนาะขั้นฝนบ่ตกเขาก็ว่าสิมาขั้นมาก็ได้แต่บ้าน
แม่นครับโอ้ย เอาเนี่ยนี่จังแกงได้หลายครับผมเขาพริกเขาเกลือดีเด้อครับรุ่นนี้
เอ้ย มันใหญ่มากนะ
พูดอ่ะ
เป็นคันจ้องได้เลยนะ
โอ้ย
ตัวหน้า
พูดเอาไปตองออกนะกิ๊ก ปานเผลอใหญ่กว่าหนาไม่กิ๊กมาได้
จ้ะ มันกลัวใหญ่กว่า
พูด
เป็นตาได้
พี่มาเอาดอกนี้กิ๊กไป ตอนนั้นส่งสีงามอยู่เดือหังถือแม่งกินเนาะ มึงไงครับ
อันยังนมกว่าโม แต่ว่ากำลังบานใหม่ๆซ้ำผู้เก็บเห็นแล้วนี่
อืมดู อืม
มีดอกน้อยอีกตัวละไอ้
เพิ่งกำลังแซงขึ้นมาเนาะ
นึกว่าสิมีแตะลุ่น อีพออีเม รุ่นลูกรุ่นหลานก็มีจ้ะ
โอ้เต็มตาผู้รู้ครับผม
เต็มแล้วดอกใหญ่
เอาเอาใส่ตานั่นด้วยกิ๊กบาดนี้
จ้า
ดอกใหญ่ๆ ไปครับผมรวมน้ำกันอีกคือเก้าครับมื้อนี้ บรรยากาศก็สุดยอดครับ
ดอกงามเนี่ย
สุดยอด
จ้ะ
โอ้ นี่มาเนาะพี่น้องเฮ็ดเพิ่งเขาใหญ่ที่พาลงมาเบิ่งเด้อครับนี่ ผมไม่กี่งานก่อนไว้ๆนะ เมื่อหันนี่ฝนตกครับผม แม่กิ๊กก็เลยเอาหมวก กันฝนมาใส่ เสื้อกันฝนก็ถอดไว้แล้วครับฝนตกแห้งเติบอยู่ เสื้อกันฝนเอาไว้ข้างหลังอย่างดีเมื่อกี้เตรียมพร้อมเอาไว้เลยได้เสือข้างหลัง <laughs> หาลุ้นน้ำกันครับผมสิมีเห็ดบ่ ผึ่งเขาใหญ่ครับผม
น้องดำ
ใส่ละโน้ดองดำพี่น้องผม
โอ้เพิ่งเขาใหญ่บ่มีเนาะ
ฝนตก แม่นครับ เห็ดผึ้งเขาใหญ่บ่มีดอกครับผมไม่พอดอก
นี่อันน้องดำนั่นนี่ดอกนึงอ่ะนี่
แม่น
บุ้ย ใหญ่อยู่ตัวนี้ จ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ
เล็มเป็นเล็ม
โอ้ยขาเพิ่นเนาะ
<laughs>
จ้ะ
อะไรบ่กิ๊ก
มาที่ไร ข้าวแตนตรงดูท้องเพิ่นแล้วอายว่าเอาได้หรือบ่ได้
ดอกใหญ่แห้งครับโอ้
ดอกมันใหญ่ค่ะ
คือบ่นอปะเนี่ย
ได้บ่นอได้บ่นอ
<laughs>
พอได้อยู่เนาะแกงได้อยู่จ้ะ
พอได้อยู่แกงได้อยู่ครับ
ขาวอยู่จ้ะ เอาสาวเหล่
ขาห้ามครับ
งามค่ะเพิ่นกินเกลือเปิด จ้ะ
ฝนก็ตกแห้งพอฝนเด้อครับพี่น้องผมบัดนี้ อุปสรรคในการหาเห็ดครับผมผม แต่ก็บ่ทันย่อท้อนะครับ จักหน่อยจังสิพาเมื่อครับผม ฝนตกแห้งอีหลีครับผมบัดนี้ เห็ดกะอึดครับผม กะเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆครับผมหม่องละเล็กละน้อยครับผมคนน้ำพี่น้องไหลวุ่นๆเลย เอ้ย เอาดีๆนะกิ๊ก ไปครับผม
ฝนตกแบบนี้
<laughs> โอ้ยโอ้ตาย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 แล้วครับผมมัน ลมน้ำลมตม ฮะ ลุ้นน้ำกันครับผมสิมีเห็ดบ่ช่วงฝนตก ย่างขามไปแล้วก็ย่างขามมาครับผมบ่มีเห็ดครับสิพากลับบ้านแล้วล่ะครับผมฝนตกแห้งหลายครับผม บ่ไหวครับ
เอาโฮมเด้อนี่ไงของโฮมเด้
<laughs> แดดแห้งครับมืดมาเลยครับวันนี้ สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ ไปครับผมผมผลงานกันอยู่รถผมครับผม
อุ้ยไข่ไข่ไข่ยังนี่อ้าย
เพิ่นแถม
เบิ่งว่าไข่ยัง
ให้เห็นละโงกเรื่องละงากบัดนี้
คือมีไข่เดียว
จังว่า นี่ครับผม
มีไข่เดียวขอหรอพี่น้องจ้ะ
โอ้ตัวไข่ใหญ่เด้อครับผม
ไข่ใหญ่อยู่
ฝนก็ซาลงมาแน่แล้วครับผม
ข้างทางเลยเด้จ้ะนี่
ข้างทาง
ไม่กิ๊กแนมเห็นว่าไข่ยัง
ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับผมนะ
มันงกเรื่องจ้ะมีไข่เดียวขอหรอเนาะ
ไปครับ พากลับบ้านแล้วครับเพิ่นสิมารอบสองสิยากครับผม
โอ้ยเจ้าว่าหลบได้นี่จักเท่าใดหลบแล้วเพิ่นหักเฮา
รอบสองหรือรอบสามเลยเนาะ
โอ้ยหลายหลบแฮงจ้ะ
อ่ะมาเบิ่งผลงานครับผมบัดนี้ สิพากลับบ้าน ฝนเพิ่นซาให้ครับผม ย่านเพิ่นมารอบใหม่อีกครับนี่
จ้าผลงานคลิปวันนี้นะจ้าเป็นคลิปของวันที่ยี่สิบเก้านะคะ ยี่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า นี่ก็พอกิ๊กพาหาเห็ดปลาบ้านน้องเม็กเนาะค่ะ ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ายังได้เต็มกระตาอยู่เนาะมีแต่เห็ดดอกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม ก็สิเต็มตาก็เฮ็ดดอกใหญ่แล้วครับผม
มื้อเช้านี้เฮาหมานเห็ดปวกแดงเนาะข้างทางเนาะ
แม่นครับผม
ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เห็ดปวกแดงหรือว่าเห็ดปวกฟ้านเนาะ
แม่นครับผม
ปวกฟ้านปวกไฟปวกแดงอันเดียวกันเด้อจ้า <laughs> ก็ได้ทั้งตูมทั้งบานจ้ะ กับมาหมานเห็ดกอแดงเนาะเห็ดกอแดงก็มีแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ
ครับผม
แล้วก็เห็ด ผึ่งดำแล้วก็เห็ดผึ่งขาวเนาะผึ่งขาวผึ่งไข่เห็ดละโงกนั้นเท่าไหร่ หนึ่งจูมกับหนึ่งไข่ค่ะไข่สุดท้ายได้บางหันอยู่นี่นี่แหละค่ะข้างทางอีกคือเก่าจ้ะ
ครับผม
จ้า แม่กิ๊กก็พอกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไหนก็อย่าลืมซอยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำเนเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กก็พอกิ๊กขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าทุกคอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กก็พอกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กก็พอกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันในมื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดเนาะจ้าวันนี้แม่กิ๊กก็พอกิ๊กขอตัวลากลับบ้านกันเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผมบ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ
ฝนตกดีครับผม